ตายแล้วล้มบนเนินเลยเนี่ย <laughs>
เนี่ยโหเห็นไหมฟังเสียงคันเร่ง
อุ๊ย โอ้ยเถาวัลย์ อยู่ไม่นิ่งด้วยนะสิโอ้ย เซฟมันเกิดมาเพื่อทางอย่างนี้เลยนะ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ทาน L Africa Twin ขี่มาหมดแล้วนะครับในส่วนของทางดิน แต่ รถเฉพาะทางเนี้ย อันนี้คือครั้งแรกของผมเลย เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าในตัว สองพันยี่สิบห้า CRF ทั้ง สามร้อย แอล แล้วก็ สามร้อย Rally เนี่ย มีอะไรที่ เปลี่ยนจากตัวโฉมก่อนบ้าง อ่า สิ่งแรกเลยที่บอกเลยว่าสายซิ่งสายแข่งนั้นถูกใจ คืออะไรในส่วนของล้อนะครับ นี่ ได้ล้อ Excel มาจากโรงงานเลยนะครับ ซื้อรถ CRF ปุ๊บ ได้ล้อซิ่งมาจากโรงงานเลยนะ แต่อันนี้ต้องบอกก่อน อันนี้คือยางที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ ยางเดิมมันจะไม่ได้เป็นยางออฟโรดขนาดนี้ อาจจะเป็นยางอีกตัวหนึ่งหม้อน้ำจะมีการปรับองศานะครับ เพื่อให้เหมือนลดภาระไอร้อนไปที่ผู้ขับขี่มากขึ้น ก็คือเหมือนปรับองศาไอร้อนให้มันเหมือนหลบออกออกจากผู้ขับขี่บ้าง อาจจะยังมีอยู่บ้างแต่ดีขึ้นนะครับ ในล้อหลังก็เป็นอารมณ์เดียวกันนะครับ Excel เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวหนึ่งเลยที่สายออฟโรดนั้นชอบ เราสามารถปิดในส่วนของ เอ บี เอส ล้อหลังได้แล้ว ล้อหน้ายังคงต้องเปิดตลอดนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องกฎหมายที่บังคับนะครับ ในอดีตเนี่ยถ้าเราอยากจะ ปิด เอ บี เอส หรือว่าอยากไม่ให้มันไม่มี เอ บี เอส แล้วเราจะต้องบายพาสนะครับ ซึ่งพอบายพาสแล้วทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือจะไม่มีไปตลอดกาลละ แต่เนี้ยในบทที่เราอยากจะมีก็มีได้ ในบทที่อยากจะปิดก็ปิดได้นะครับ ในส่วนของฝั่งของ Rally ก็เหมือนกันเลย ได้ล้อปิด เอ บี เอส หลังได้ แล้วก็ปรับองศาหม้อน้ำนะครับ แรงบันดาลใจของสี จะได้สีเหมือนลายรถแข่งนะครับ ก็พื้นฐานรถสองรุ่นนี้จะคล้ายกันนะครับ ก็ออกแนวแบบโมโตครอสหน่อย แต่ในส่วนของ Rally ก็ออกแนวแบบ Rally ดาก้าออกแนวเดินทางได้ แล้วก็ขับขี่ถนนได้ลุยได้นะครับ แต่ถ้าบอกอยากจะไปลุยจัดๆเลย ในส่วน CRF สามร้อย แอล ก็ดูแล้วจะฟังก์ชันกว่า แต่โดยรวมพื้นฐานรถน่ะเป็นรถสายลุยทั้งคู่ เรา warm up นะครับ ผมเริ่มได้ขี่ตัว Rally เลย <laughs> เมื่อกี้เราแค่เหมือน warm up นะครับด้วย Rally แต่เดี๋ยววันนี้จะเริ่มด้วยการขี่ CRF สามร้อย แอล นะครับ โอ้ อันนี้ต้องขี่ตาม track ใช่ไหม
เราไม่เน้นเร็ว แต่เราเน้นชัวร์เราไม่ต้องรีบ
เราต้องเริ่มด้วยสถานีแรกที่เป็นเลขแปดนะครับ แล้วก็ไป slalom ต่อ แล้วก็ไป full lock ด้านในนะครับ จะเป็นสามสถานีต่อเนื่อง full lock ห้ามเอาขาลง
ห้ามขาลง คือสองกับสามห้ามกรวยล้ม
ห้ามขาลง
ห้ามขาลง ใช่ แล้วก็ห้ามขี่ล้ม แต่ว่าสถานีเลขแปดเนี่ย ขี่ยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุด แต่อย่าโดนกรวยอย่าล้ม
อย่าให้ล้ม
อย่าโดนกลวยอย่าล้ม
ใช่
ขาลงได้ มีแค่
แต่ผมจะบอกว่าการขี่เร็วที่สุด ไม่ได้ทำให้เรา safe zone ที่สุด พี่ไปด้วยความมั่นใจ ค่อยๆขี่ไป มั่นใจแค่ไหนไปแค่นั้น พยายามอย่าผิดพลาด หมายถึงว่า อย่าล้ม อย่าขาลง อย่าโดนกรวย ถ้าเราขี่ช้าไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ เราเน้นเก็บคะแนนความเสียให้น้อยที่สุด ยังไงมันต้องเสียอยู่แล้ว แต่ทำยังไงให้มันเสียน้อยที่สุด
อันนี้เป็น basic พื้นฐานเลยนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ก็วนเลขแปดวนกรวย แล้วก็ขี่ slalom แล้วก็ full lock บอกเลยว่ามันเป็น basic พื้นฐานที่ให้ขี่วนอ่ะ ผมว่ามันก็ขี่ไม่ยากหรอก แต่ขี่ให้มัน smooth แล้วมันมีความเร็วเนี่ย บอกเลยว่ามันยากมากนะครับ ผมว่าไปลุยทางจริงเลยนี่มันยังรู้สึกว่าเออมันก็กระดึบกระดึบไปได้เรื่อยๆนะ แต่พอเราพูดถึงคำว่าวนกรวยอ่ะ วนให้มัน smooth มันจะรู้เลยว่า basic พื้นฐานของเราได้ระดับไหนนะครับ โดยเฉพาะ full lock เนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่นี่เก่งจนมือตะคริวจะกินเลยนะ เพราะว่าเราต้องเก่งโดยที่เราห้ามเอาขาลงพื้นน่ะและที่มันค่อนข้างแคบเลยทีเดียว โอ้ยถ้าผมมีที่อย่างนี้เนี่ยผมจะซื้อ ซี อาร์ เอฟ ขี่เล่นทั้งวันเลยนะ <laughs> ทางหน้าซ้อมขี่มาก ผมชอบ ซี อาร์ เอฟ ในตัว สองพันยี่สิบห้า ตรงนั้นที่ผมบอกนะคือคำว่าปิด เอ บี เอส เนี่ย เราไม่ต้องเข้าไปในคำสั่งอะไรมากมายตรงนี้นะครับ เนี่ยมันมี shortcut นะครับ หรือคีย์ลัดกดค้างปึ้งเนี่ยไฟเนี่ย อันนี้คือ เอ บี เอส หลังปิดเรียบร้อยแล้ว
ถ้าจะให้เร็วเนี่ยมันก็ต้องอ่านไลน์ให้ได้ ร่างกายจะต้องเตรียมพร้อมที่จะ movement เตรียมพร้อมที่จะเกิดแรงปะทะ เตรียมพร้อมที่จะสู่ในโหมดของการขับขี่แบบรวดเร็ว ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนจอดรถแล้วเดินลงมาดู เดี๋ยวโค้ชท็อปจะขี่ให้ดูแบบเร็วๆว่าขี่ยังไง โอ้โห
โหคือโดดไปอย่างนั้นเลย
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
เร็วไหม
เร็วมากเลยครับ
เดี๋ยวจานเราเราต้องโดดกันอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เราไม่ต้องถึงขนาดนั้น เรายังไม่ได้ผ่านการฝึกที่ชำนาญการ อันนี้คือโค้ชท็อปเนี่ยรูปหล่อแต่พ่อดุแค่นั้นเองขออีกหนึ่งรอบครับโค้ชท็อปโค้ชท็อปขี่แบบที่คนสาคนปกติทั่วไปสามารถขี่ได้ไม่ต้องรุนแรงขนาดนี้ คือ enduro มันมีความต่อเนื่องของแต่ละอุปสรรคมันต่อกัน บางทีมันไม่ได้ใช่ว่ามีแค่นี้แล้วพอแล้วจบไม่ใช่ มันต่อไปเรื่อยๆ เวลาเราขี่รถอ่ะ เราไม่มีอยู่แล้วว่าเราขี่เสร็จแล้วเราจะหักแฮนด์สุดอ่ะ
กดกดขวาแล้วรถจะเอียงใช่ไหมอาจารย์
กดขวา
อืม
เอียงขวากดซ้ายเอียงซ้าย
ใช่
อ่า
เราทิ้งน้ำหนักไปปุ๊บ ทิ้งน้ำหนักไปขาซ้ายรถก็จะพลิกซ้าย ทิ้งน้ำหนักขวามันก็จะพลิกขวา เพราะฉะนั้นเราขี่มาเนี่ย เราสามารถทำให้รถมันพลิกซ้ายพลิกขวาได้เลย
อืมค่ะ
ลอง
ลอง
สถานีนี้มันเป็นสถานีแบบ เลี้ยวต่อเนื่อง ขึ้นเนินพื้นเป็นทราย
อืม
มันมีหลาย option ที่มันซ้อนอยู่ ถ้าเราขี่แบบจะให้มันเร็วอ่ะ มันต้องไปแบบต่อเนื่องเร็วตั้งแต่จุดนี้ไป พลิกรถเร็ว ขี่รถเร็ว เข้าร่องเร็ว และแม่น มันถึงจะไปต่อเนื่องได้ คือ enduro อ่ะในความหมาย enduro คือมันเป็นเส้นทางที่เราไม่สามารถรู้มาก่อน นะครับไม่เราไม่ได้เป็นการซ้อมมาก่อน เพราะฉะนั้น ทุกท่านจะต้องปรับตัวให้ไว อย่างที่บอกคือเราต้องปรับตัวให้ไวเพื่อรับกับสถานการณ์ต่อไปอุปสรรคต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้เร็ว คือเราต้องเข้าโค้งนี้ให้เร็วในร่อง
คือต้องเข้าร่องไปเลย
เนี่ยเลี้ยวแบนเลี้ยวเกาะร่องเข้าไป
อืม
ถ้ามันปะแลดล้อหน้าออกจากร่องไปนิดนึง เราต้องแก้ไขยังไงคะ
นี่ไง อันเนี้ยคือที่บอกคือต้องเข้าร่องให้แม่น ถ้าไม่แม่นเนี่ยมันจะหลุดหลุดแล้วมันไปเลย
อ่า
อืม
อืมอันนี้ผมถามเผื่อเลยอาจารย์ถ้าหลุดไปแล้วทำยังไงครับ
ครับ ตามสภาพ
เพราะ
ตามยถากรรม
อ๋อเข้าร่องนี้ไม่ใช่ร่องนี้ครับ
นี่ร่องนี้ร่องนี้
อันเอาร่องนี้เลย
เข้าร่องเนี้ยพลิกขึ้นไป ตามร่องเกาะร่องไป
อืม
เกาะร่องขึ้นไป เพราะเพราะมันอยู่ในร่องยังไง มันก็ไม่สไลด์ออก เพราะมันเป็นทางขึ้นเนินที่มันจะต้องแบนรถเยอะกว่าปกติ
โอ้โห
ต่อเรื่องหา
ทำไมมันดูเร็วจังเลย
เขาไม่ได้เข้าร่องตรงนั้นก็ได้
ทำได้ยังไงอะ
ลองนู้น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหนบอกจะมาทำให้ดูนี่เดินดูไม่ทันเลยเนี่ย
เออ
ไปแล้วเห็นไหม
อุ้ยมันล้วนดีจริง
ดู
ๆโคตรเร็วเลย
น่ากลัวจังเลยครับ
จะรีบไปไหนอ่ะ
ขาที่ผมไว้
โอ้ยทรายหมดเลยดีกว่า มีแต่ทราย ตายแล้วล้มบนเนินเลยเนี่ย
โอเค
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ดูนะ ระวังฝุ่นนะครับ เนี่ยโอ้โห
เห็นไหมฟังเสียงคันเร่งไม่มีคันเร่งเปิดปิดเปิดปิดคันเร่งคือยาวไปเลย
อ๋ออันนี้คือขี่แบบวิธีปกติที่ผมขี่เลย รอบล่าสุดอะ
ผมดีครับโอ้ยโอ้ยไม่เกี่ยวกู
นี่จะเป็นสถานีจุ่มทรายนะครับ อุ๊ย สะดุดอะไรไม่รู้เมื่อกี้ โอเคคอนครับ สะดุดอะไรไม่รู้ โอ้โห อยู่ๆก็วูบ ตื่นเต้นเหมือนกันนะปกติขี่แต่ทางดำให้มาขี่ทางดินก็จะเสียวๆหน่อยมันแบบ position ทุกอย่างมันตรงข้ามกันหมดนะครับแล้วก็ทางดำคือมันอยู่บน grip ตลอดเวลาอาการไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ถ้าออกอิเล็กทรอนิกส์ก็ช่วยเยอะนะครับแต่พอเป็นทางฝุ่นเนี่ยอาการออกตลอดเวลาเลย <laughs> ซึ่งเราต้องแก้กันไปแรกๆก็เสียวๆนะพักๆเริ่มชินแล้วก็โอเค อันนี้จะเป็นการลองขี่จริงแบบทุกสถานีที่เราไปวนๆมาแบบรวบยอดรวบทีเดียวแล้วจับเรื่องตัวเวลานะครับ โดยข้างหน้านี่จะเป็นโค้ชนะครับของทีมผมโค้ชท็อปที่จะนำลายนะครับโดยที่เขาให้ผมอยู่ลองจากโค้ชเลยนะเพราะว่าในทีมเนี่ยผมเนี่ยอ่อนแอเรื่อง enduro ที่สุดนะครับก็เลยเออให้ขี่ตามมาไว้นะขี่ตามลายเขาจะได้แบบแต่เขาจะหาลายที่ง่ายนะครับแล้วก็จะมีข้างหลังผมอีกสามคันนะต้องตามกันมาเป็นขบวนใครล้มก็ต้องช่วยกันยกนะครับซึ่งก็เมื่อเช้าเราได้แบบซ้อมในสถานีต่างๆได้เรียน basic พื้นฐานหลายๆอย่างไปนะครับแล้วพอมาขี่จริงนี่ นอกจากความพร้อมนี่คือตื่นเต้นโคตรๆนะครับผมไม่เคยขี่แบบออก trail แบบ โดยที่มันมีเรื่องการที่แบบข้างหน้าต้องลากไปข้างหลังต้องดันเราเข้ามาแล้วก็ต้องห้ามตัวเองล้มด้วยนะปกติขี่เออล้มเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเราไม่ได้ซีเรียสเครียดอะไรมากใช่ไหมแต่เนี้ยคือไม่ได้ไม่ได้นะครับผมไม่อยาก spoil ว่ากิจกรรมที่ผมมาทำมันเป็นอะไรแบบไหนนะเดี๋ยวต้องรอดูของจริงนิดนึงแต่ก็นี่คือบรรยากาศที่ผมได้มานะครับแต่ก็วันนี้ได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับ basic พื้นฐานรวมถึงการลุย รวมถึงกำแพงความกล้านะครับ ที่ปกติผมจะกลัวความที่แบบ เอ้ย มันลื่นไว้เสียวไว้เจอทรายจุ่มที่หน้ามันเสีย control เสีย grip ปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าปิดคันเร่งแล้วก็แปะล้มไปตรงนั้นเลยนะ แต่ตอนเนี้ยคือเราต้องกล้าที่จะเปิดคันเร่งกล้าที่จะดันนะครับ และที่เส้นทางที่เห็นเนี่ยคือ เป็นทรายเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีทั้งแบบทรายแน่นแล้วก็ทรายนุ่มนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเส้นทาง enduro ข้างหน้าเราจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่าจะซ้อมไปแล้ว แต่ก็บอกตามตรงก็ยังจำไม่ได้หรอกว่ามันเป็นไงนะครับ
โอ้ยข้าไม่ชอบทราย
ก็ต้องลุยกันไปแหละ ซึ่งก็ตามนะ พยายามตามโค้ชท็อป พยายามดู เอ้ย ลองเมื่อเช้าเขาบอกให้วิ่งเทคนิคไหนอะไรยังไง เราก็ดันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไปได้นะ โดยที่สนุกสนานมากๆเลยทีเดียว
โคตรมันเลย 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 ไม่โคตรมันเลยเออเฮ้ย
อ่าเหมือนมารอบนี้ได้ปลดล็อกอะไรหลายอย่างเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ ปกติจะเป็นคนกลัวทางดินมากๆ นี่รถเดิมนะ เปลี่ยนยางเดียว ยาง Bridgestone ที่เป็นยางทางฝุ่นนะครับ มันสามารถฝึก basic พื้นฐานได้หลายอย่างเลยอะอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนแค่ยางนะครับ มันก็ทำให้เราแบบ
ขนาดไหนวะ
ค่อยๆขยับขยับขยับความกล้าความกลัว คือรถมันไปได้ไกลนะครับ จากที่ผมเห็นแบบไม่ว่าจะเป็นโค้ชทั้งสองท่านนะครับ ที่เป็นนักแข่งลองขี่ โอ้โห รถเดิมมันได้อย่างนี้เลยเหรอ อ่ะเราก็ยังคือ skill เรายังห่างไกล แต่เรารู้สึกเลยว่าเพียงแค่รถเดิมเปลี่ยนแค่ยางนะครับ จริงๆยางเดิมก็ยังได้เลย เราสามารถฝึกพัฒนาขับขยับขยับไปเรื่อยๆ ถ้าแบบบ้านใครมีที่มีไร่อารมณ์อย่างนี้นะ โอ้โห ผมว่าได้สนุกทั้งวันนะสองวันที่ผ่านมาเราจะได้ขี่ในตัว CRF สามร้อย แอล ที่เป็นเล็กกว่านี้นะครับ แต่พอเป็น Rally ถังน้ำมันจะใหญ่ขึ้น ground clearance สูงขึ้น stroke โช้คผมว่ามันก็น่าจะสูงขึ้นด้วยนะ เพราะรถแอบสูงกว่าเยอะพอสมควรเลย feel การขี่ก็ต่างกันนะ อันนี้จะรู้สึกได้ถึงความสูงที่สูงเลยแหละ แต่ผมว่าในโจทย์เขาจะออกแนวเป็นเดินทางมากกว่า แล้วเราไป enduro อย่างที่บอกว่าขี่ trail อย่างในป่า Rally ไปได้ไหมไปได้ แต่ถ้า L ผมว่าน่าจะไปได้คล่องตัวกว่า ได้มาขี่บนทางดำสักทีคันเร่งมันติดมือดีเหมือนกันนะ แอบรู้สึกว่ามันติดมือกว่าตัวเก่าหรือเปล่าไม่รู้คิดไปเองเหมือนนะ ซี เอฟ มันเกิดมาเพื่อทางอย่างนี้เลยนะ อืมดูช่วงล่างมัน นิ่งนะเนี่ยพอยืนขี่ผมเนี่ยล้อดิดดิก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 นะแต่ตัวคนนี่นิ่งเลย ตัวเบาะยังนิ่งเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ขบวนท้ายนะครับ แล้วตอนนี้เราวิ่งอยู่ในทราย <laughs> แต่ดีว่ามันยังแน่นหน่อย แต่ถ้าตัดกลางนี่ผมว่ามีจุ่ม ถ้ามีที่ปลูกไร่ปลูกอะไรอย่างงี้ผมว่ายังไงก็ต้อง ซี อาร์ เอฟ <laughs> คือจริงๆพวกนี้คือรถอะไรมันก็มาได้แหละพายๆมาได้นะครับแต่พอมันเป็นรถเฉพาะทางมันทำให้เรารู้สึกสนุกขึ้น <laughs> เหมือนยิ่งขี่แล้วทางยิ่งแคบไปเรื่อยๆ <laughs> ผมละเสียว กิ่งไม้ตีเข้าแว่น goggle นะเพิ่งซื้อมา <laughs> เดี๋ยวเป็นรอย แต่ไงพวกนี้ก็ต้องเป็นอยู่แล้วนะครับมันเกิดมาเพื่อกันเราอยู่แล้ว กันตากันอะไรให้เราโอ้โหดูเถาวัลย์ อยู่ไม่นิ่งด้วยนะสิโอ้ยโอ้ยพูดถึงรอบเกียร์ผมว่า CRF สามร้อยเนี่ยผมเพิ่งเคยมาได้ขี่แบบวิ่งทางดินอย่างนี้นะผมว่ารอบเกียร์นี่ทำให้เดินคันเร่งง่ายเลยนะคือจริงๆที่ผมเหมือนจะขี่นะความเร็วประมาณนี้เราอยู่เกียร์สองยาวๆนะครับถ้าเร็วขึ้นก็เตะสามบ้างมันเลยทำให้คันเร่งผมว่ามันเดินง่ายนะเนี่ยยันยานมาในเกียร์สามนะครับก็ยังไปได้อยู่นะคือเกียร์หนึ่งผมว่ามันก็สมมุติแบบเดินดันเนินยาวๆแต่ถ้าเรามีแรงส่งเกียร์สองก็เดินได้ผมว่า รอบเกียร์มันออกแบบมาเพื่อวิ่งอย่างนี้แหละ ทำให้วิ่งได้ง่ายนะครับอ่ะอย่างอารมณ์ประสบการณ์เนี่ยผมเคยขี่พวก adventure นะ พวกบิ๊กไบค์มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเกียร์เขาจะแบบเหมือนด้วยความที่เครื่องใหญ่ก็ต้องแบบเล่นเน้นให้แบบ ทดให้มันมีความเร็วได้ความเร็วปลายได้นะครับอุ้ยหินลอยแต่พอ CRF โอเคอย่างที่รู้กันนะครับความเร็วปลายอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็คืออยู่ในโจทย์การใช้งานเดินทาง ทั่วไปมันเหลือๆแล้วแหละ แต่การที่เรามาลุยเงี้ย เหมือนมันเดิน เนี่ยอยู่เกียร์สองดันเนินนี่ก็ยังดันได้แล้ว รถมันเบาแล้วก็ รอบเกียร์มันทำออกมาเหมาะสมมากๆเลยทำให้รู้สึกขับแล้วไม่เหนื่อยนะ อ่าอย่างบางอารมณ์เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบเฮ้ยหนึ่งก็ยานไปสองก็หย่อนไปนะในอารมณ์รถที่เครื่องใหญ่กว่านี้นะครับ มันเลยทำให้เราต้องมีความเร็วหน่อย แต่พอ อันเนี้ยไม่ต้องมีความเร็วความเร็วผมว่าย่านเกียร์มันกว้างเอาง่ายๆนะครับ ขี่เรื่อยๆเนี่ยยี่สิบสามสิบเดินทาง ทั่วไป สำหรับออฟโรดหรือว่าเดินเรามีที่ในป่าในไร่อะมันเหลือๆนะแล้วมันเดินคันเร่งง่ายมากเลยนะอยู่เกียร์สองเกียร์สาม ไหลๆสบายๆนะครับเนี่ยสองสามพันรอบเอง รู้สึกยานไปก็ลงมาสองหน่อย ก็ไปได้นะครับอืมเว้ย ที่ทะเลเหรอ หรือเขื่อน บอกตรงๆนี่ผมอยู่ตรงไหนของประเทศไทยเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะ <laughs> โจทย์ทางดำก็ขี่ชิลเหมือนกันนะ นี่ขนาดเนี่ยนี่ขี่แบบเกียร์ยานนะรอบห้าพัน เกียร์ห้านะเจ็ดแปดสิบ ผมเชื่อแล้วล่ะที่เคยได้ยินว่าถ้าเราเผลอมาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าป่าออฟโรดลุย enduro เนี่ยจะทำให้เราลืมทางเรียบไปเลยนะครับเพราะมันเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ไม่ว่าจะเป็นการขับทักษะการขี่รวมถึง community รวมถึงความสนุกสนานในการขับขี่ที่เราลุยเข้าไปแบบนั้นน่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเปิดอีกโลกหนึ่งของมอเตอร์ไซค์ของผมเลยนะ และที่สำคัญคือพอได้มาขี่ในตัว Honda CRF สามร้อย แอล รวมถึง Honda CRF สามร้อย Rally เนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า รู้เลยว่าเฮ้ยรถมันสนุกได้ขนาดนี้เลยเหรอขนาดแค่รถเดิมๆนะเปลี่ยนแค่ยางเอง จากความกลัวกลายเป็นความกล้า จากความกล้าเกิดเป็นความสนุกนะครับ ติดใจเลยทีเดียว โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ